ไปดู
ตอนนำมาก่อนแล้วครับตรงนี้แล้วโอ้โห ลายของปอนมาดีเหลือเกิน ปอนลายโอ้โหนี่ ถ้ามองจากสายตาครับปอนลายมาครับนี่ก่อนเข้า
ไอ้ยะ
โอ้โหครับโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ clipping point
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหบี้กันสุดๆครับ
ครับ
โอ้
โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมนะฮะว่า
ดู
มีปีนแท็กกันด้วยนะครับมีนิดหน่อย
ดูจากลายแล้วครับ
มาครับแมตช์คู่ชิงครับผม
เอาแล้วครับสลานนท์นำมาแล้วครับยาวๆครับโอ้ปอนทวนมาดีเหลือเกินครับ
โอ้
โอ้ติดมาเลย
ย
โอ้ย โอ้ยนี่ก่อนเข้า clipping point ครับจะมีการชะลอนิดนึง
ไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้โหอาครับ
ก่อนเข้า clipping point นี่โอ้โห
สวยงามครับ
ขับเหมือนเดิมเลยครับ
พลิกกลับ โอ้โหหนังม้วนเดิมอะฮะ
โอ้ย โอ้
หนังม้วนเดิมครับ เอาแล้
โอ้โห
ว
โอ้โห
ผมว่าแน่นอน
แน่นอนครับชัดเจนนะ
ผมว่าแน่นอนครับ
โอ้ยโอ้ยลึก
โอ้ย
โอ้โหครับ และแล้วครับ
โอ้โห
ชัดเจนเลยครับผม
แชมป์สนามหนึ่งครับคุณเอสแชมป์สนามสองครับ
ออกแล้วครับผม
น่าจะโหดแล้วครับโหดแล้วครับงานนี้ดูกันเต็มๆครับ
แชมป์ทั้งคู่
แชมป์เฉือนแชมป์ครับงานนี้ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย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 
ไปต่อไปต่อ
แชมป์เฉือนแชมป์ครับ
โอ้โห
โอ้โห ซูค
โอ้โห ตะกี้มีจุดกลับมาได้หรือเปล่านะครับตามอยู่นะครับผม
เอาละครับคุณปอนครับตามอยู่หนึ่งแต้มไอ้นำอยู่หนึ่งแต้มครับลีดนำมา โอ้โหคุณปอนครับยังคงทำได้ดีนะครับคุณเด
มา
คุณเดต้องตามให้ได้นะครับ
คุณปอนมาดีจริงๆครับสนามสามและสี่โอ้โห
เอาแล้วครับจะแก้มือได้หรือเปล่าเมื่อวานแพ้ไปนะฮะ
บอก บอกตรงว่าหน้า
มีผลนะฮะ
หน้าหนัก